โอเคครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Story นะครับ วันนี้คุณก็อยู่กับผมอีกครั้งนะครับ ARK นะครับ ก็วันนี้ก็ยังอยู่กับการสปอยมังงะเรื่อง Promise Neverland หรือว่าสัญญา Neverland นะครับ ภาค 3 บทสรุปแห่งสงคราม โกลดี้พอนอย่างแรกนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับผมก็ ห่างหายกันไป 4 ปีกว่าๆได้นะครับผม มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ ได้มาเม้นได้มาแบบว่า อยากให้อาร์คกลับมาทำคลิปนะครับ เยอะมากๆเลยครับ เกือบจะแทบจะทุกวันนะครับ นี่เป็น กำลังใจที่ทำให้อาร์คกลับมาทำคลิปจริง ๆ นะครับผมขอบคุณมากนะครับ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ อย่าลืมเปิดไฟห้องให้สว่าง และขอให้มีความสุขกับการรับชมนะครับ หลังจากที่สามารถกำจัดบายอนได้ ลูคัสก็คิดอยู่ในใจว่า แผนการทั้งหมดผิดเพี้ยนไปหมด โอลิเวอร์ก็บาดเจ็บ แฉงก็ไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง และกำลังหลักหลายคนก็บาดเจ็บ แถมยังเหลือปีศาจที่ร้ายกาจที่สุด ยากที่จะชนะได้อย่างเลวิสอีก ตัดฉากมาที่อีกฝั่งนะครับ ซันดี้ พอลล่า โซเนีย ทั้ง 3 ก็โดนโนอัสเล่นงานอย่างหนัก และมีเวลเลตที่ซุ่มยิงอยู่ไกลๆ แต่คนนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อไปดี เพราะเพื่อนนั้นกำลังจะตาย จากนั้นขุมกำลังที่แข็งแกร่งของมนุษย์ เลกับพี่ชายก็ได้ปรากฏตัวขึ้น ไวโอเลตตกใจที่เห็นคนแปลกหน้าทั้งสอง แต่เธอนั้นสังเกตถุงมือและเสื้อผ้า ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับเอมมาและลูคัส และในระหว่างที่เธอกำลังสับสน เลก็ได้ซักถามถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไวโอเลตก็ได้อธิบายว่า เป็นการก่อกบฏ ซึ่งผ่านการฝึกจากลูคัส หน่วยของเขาสามารถกำจัดปีศาจได้หนึ่งตน แต่ไม่สามารถกำจัดปีศาจอีกตนได้ แต่ถ้าพวกเราไม่รีบกำจัดมัน เอมมากำลังตกอยู่ในอันตราย เรนั้นก็เข้าใจสถานการณ์ทุกอย่างได้โดยทันที ไวโอเลตก็ตกใจมากนะครับว่าทำไม คนคนนี้ถึงได้เข้าใจอะไรง่ายได้ โดยมีข้อมูลแค่นิดเดียว พี่ชายก็ตกใจมาก เพราะว่าในเรื่องที่ไวโอเลตเล่ามา มีคนชื่อลูคัส ซึ่งเขาคิดว่าอาจจะเป็นเพื่อนรักของเขาที่ยังไม่ตาย จากนั้นพี่ชายกำลังจะไปจัดการกับโนอัส แต่ไวโอเลตก็เข้ามาห้าม และบอกว่าปืนไรเฟิลไม่สามารถทำอะไรมันได้ และในระหว่างที่โนอัสกำลังจะฆ่าซันดี้ พี่ชายนั้นก็อาศัยเสี้ยววินาทีที่มีช่องว่าง ยิงปิดชีพโนอัสได้อย่างง่ายดาย โดยมีไวโอเลตที่ยืนอ้าปากค้าง จากนั้นพี่ชายก็ถามว่าเอมม่าอยู่ไหน ไวโอเลตก็ได้ตอบอะไรบางอย่าง น่าจะบอกว่ากำลังอยู่กับเลวิสนะครับ พี่ชายทำหน้าตกใจกลัวสุดขีด ตัดฉากมาฝั่งเอมม่านะครับ 10 นาทีใกล้จะผ่านไปแล้ว ก็ไม่มีพรรคพวกของเอมม่ามาเลยสักคนเดียว และฝั่งของเลวิสก็ไม่มีปีศาจตนใดมาเลย เลวิสนั้นเขารู้ดีว่าเพื่อนของเขานั้นน่าจะตายกันหมดแล้ว ในใจของเลวิสก็เสียใจนิดหน่อยนะครับ ที่เพื่อนรักที่อยู่ด้วยกันมานับพันปีอย่างบายอนได้ตายไป สถานการณ์ได้เกิดความตึงเครียดเพราะยังไม่มีวี่แววเพื่อนของตน แต่ก็มีนิกเกอร์นะครับที่มาแล้วนะครับหนึ่งคน เอ็มมาใช้ความพยายามในการต่อรองกับเลวิสโดยพยายามเกลี้ยกล่อมเลวิสให้จบการต่อสู้นี้โดยไม่ต้องฆ่าฟันกันก็ได้แต่เลวิสนั้นไม่คิดเช่นนั้นเขาโหยหาการต่อสู้ที่เขาทำทุกอย่างก็เพื่อที่จะจัดการกับคนเก่งๆสันตินั้นไม่ใช่ทางเลือกของตัวเขาเลวิสกำลัง cooldown เวลา 3 2 1 เอ็มมาก็ได้กดปุ่มอาวุธที่เขาติดตั้งเอาไว้ล้อมรอบเลวิสและพร้อมที่จะต่อสู้ไวโอเลตกลับมาที่ฐานทัพลับและตกใจกับสิ่งที่เห็นคือสมาชิกส่วนใหญ่บาดเจ็บและไม่อยู่ในสภาพที่ต่อสู้ได้แต่อย่างแรกที่ต้องทำต้องส่งคนไปช่วยสมาชิกที่บาดเจ็บ คนที่ต่อสู้กับโนอัตโนมานะครับเปเป้ก็กำลังจะไปสมทบกับเอมมาและนิเกิลและบอกให้อดัมเปิดประตูให้แต่ทว่าอดัมนั้นได้หายตัวไปแล้ว ตัดฉากมาที่เอมมานะครับ ได้เข้าต่อสู้กับเลวิสด้วยอาวุธปืนที่ติดตั้งไว้แต่เลวิสก็สามารถหลบการป้องกันของกระสุนได้อย่างง่ายดายเอมมาก็คิดอยู่ในใจว่ายังมีหวังเพราะนิเกิลยังมีปืนไรเฟิลและเลวิสยังไม่รู้ตัว หลังจากนั้นเปเป้ก็ได้มาสมทบทุกคนเริ่มแผนแรกนั่นก็คือทำลายหน้ากากของเลวิสจากนั้นเลวิสก็คาดเดาสถานการณ์ทุกอย่างได้อย่างถูกต้องคือเขารู้อยู่แล้วว่ากระสุนธรรมดาไม่สามารถทำลายหน้ากากได้และยังคาดเดาอีกว่าเด็กๆจะต้องมีกระสุนพิเศษที่ทำลายหน้ากากได้เพราะไม่เช่นนั้นบายอนไม่มีวันเสียท่าได้และยังรับรู้อีกว่ามีเด็กๆคนอื่นอยู่ที่นี่ เอมมากับเปเป้ก็กำลังจะเริ่มตามแผนที่วางไว้โดยโอลิเวอร์นั้นจะต้องทำลายหน้ากากโดยการหยุดการเคลื่อนไหวโดยใช้ความได้เปรียบจากสถานที่นี้คือการล่อให้เข้าไปยังที่แคบๆแผนได้เริ่มขึ้นเอมมาคิดอยู่ในใจว่าที่จริงแผนนี้จะต้องมีสมาชิกทั้งหมด10คนแต่ตอนนี้เหลือแค่3แต่ยังไงก็ต้องทำมันให้สำเร็จเลวิสเขารู้ได้ทันทีเลยว่าประตูที่เปิดไว้คือกับดักเลยออกมาจัดการกับเปเป้ซึ่งมีหน้าที่ทำกับดักอยู่ด้านนอกก่อนจากนั้นเลวิสก็เข้าไปเล่นงานเปเป้แต่เปเป้นั้นก็ยิงสวนแต่ไม่โดนเลวิสเลยแต่กลับไปโดนท่อน้ำที่บริเวณนั้นทำให้บริเวณน้ำเต็มไปด้วยน้ำย้อนอดีตมาตอนที่อยู่เฮาส์เอมมาไม่เคยชนะหมากรุกเลได้เลยนอร์แมนจึงเข้ามาให้คำแนะนำโดยบอกว่าจะต้องคาดการณ์การเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้พูดง่ายๆก็คือต้องอ่านความคิดของคู่ต่อสู้การทำแผนซ้อนแผนเพราะเอมมารู้อยู่แล้วว่าเลวิสน่าจะเดาออกที่รอให้เขาเข้าไปในสถานที่แคบๆและไล่เปเป้ดังนั้นจึงต้องจัดการเลวิสอยู่ด้านนอกโดยการช็อตกระแสไฟฟ้าเพื่อหยุดการเคลื่อนไหวแล้วอาศัยจังหวะนั้นให้นิเกิลใช้ปืนไรเฟิลยิงหน้ากากของเลวิสแต่ทว่าเลวิสก็สามารถใช้มือป้องกันกระสุนเอาไว้ได้และอาศัยจังหวะนั้นพุ่งเข้ามาเล่นงานเอมมาในเสี้ยววินาทีที่เอมมากำลังจะโดนฆ่าพี่ชายก็ใช้ปืนไรเฟิลยิงเป็นที่หน้ากากของเลวิสเต็มๆพี่ชายกับเลได้ปรากฏตัวขึ้นเอมมาน้ำตาไหลด้วยความดีใจที่ทั้งสองคนยังมีชีวิตอยู่ หน้ากากของเลวิสนั้นได้แตกออก สถานการณ์ความได้เปรียบเป็นฝั่งของพวกเด็กๆ เปเปวิ่งเข้าไปจัดการต่อทันที โดยการขว้างระเบิดใส่เลวิส แต่เลวิสกำลังจะสะท้อนระเบิดกลับไป ระเบิดก็ได้แตกออกเป็นระเบิดแสง ระเบิดแสงนั้นโดนเต็มๆทำให้เลวิสไม่สามารถมองเห็นได้ หลังจากที่ทุกคนกำลังยิงกระสุนเพื่อปิดชีพเลวิส เขานั้นได้ใช้ซากหน้ากากเป็นกระสุนยิงไปยังทิศทางต่างๆ และเกือบไปโดนเปเป้ทำให้เขานั้นส่งเสียงออกมา เลวิสเลยพุ่งตัวด้วยความเร็ว เข้าไปจัดการเขาได้ทันที ถึงเขาจะสูญเสียการมองเห็น แต่ความฉลาด และประสาทการรับฟังที่ดีมากๆทำให้เขาสวนกับพวกเด็กๆได้อย่างง่ายดาย พี่ชายได้ทำการเปลี่ยนตำแหน่งยิง แต่ทว่าเลวิสกลับสะท้อนกระสุนนั้นกลับมาได้ และเขาก็ได้เริ่มทำลายสิ่งก่อสร้างเพื่อเพิ่มความได้เปรียบในการต่อสู้ สัตว์เลี้ยงของเขาที่ชื่อพาซูได้นำหมวกมาให้เขา จากนั้นเลวิสก็เก๊กหล่อไปหนึ่งที แม้ว่าตอนนี้ประสาทการมองเห็นยังไม่กลับมา แต่เลวิสก็ได้สนุกกับการต่อสู้ครั้งนี้มาก พวกเด็กๆพากันก็ไปหลบในบ้านหลังหนึ่ง เปเป้ได้รับบาดเจ็บสาหัส ในระหว่างที่ทุกคนกำลังคิดแผนต่างๆ แต่ก็ไม่มีแผนไหนที่จะสามารถกำจัดเลวิสได้เลย พี่ชายจึงเสนอบอกให้หนี เพราะพวกเรานั้นไม่สามารถฆ่ามันได้ ดูเหมือนว่าลูคัสจะมีแผนอะไรบางอย่างนะครับ บอกกับเนเกอร์นะครับ แต่ต้องใช้เมื่อถึงตาจนจริงๆนะครับ เอ็มมาได้ปฏิเสธแผนของพี่ชายที่จะหนี พอให้เหตุผลว่าถ้าหากเราหนีก็ไม่สามารถปกป้องทุกคนเอาไว้ได้ และบอกเนเกอร์ว่าแผนที่ลูคัสบอกอย่าเพิ่งใช้เพราะสถานการณ์ยังไม่แย่ที่สุด เหมือนกับว่าเอ็มมามีแผนอะไรบางอย่าง แต่พี่ชายบอกว่าตอนนี้เราไม่สามารถชนะมันได้ สิ่งเดียวที่ควรทำคือหนี เอ็มมาก็ได้พูดปลุกใจพี่ชายทำให้พี่ชายนึกถึงเรื่องในอดีตที่หนีเพื่อมีชีวิตรอด และเพื่อนของตนนั้นได้ตายกันหมด พี่ชายจึงเปลี่ยนความคิดและขอบคุณเอ็มมาที่เรียกสติตนคืนมา และหลังจากนั้นเอ็มมาก็ได้ถามชื่อพี่ชาย พี่ชายเขาไม่เคยบอกชื่อและก็ยังไม่เปิดเผยเลยนะครับ แต่พี่ชายก็ได้บอกว่าให้ชนะเลวิสก่อนเขาถึงจะบอกชื่อจริงของเขา จากนั้นทุกคนก็ได้เริ่มวางแผน เอ็มมารู้สึกสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับเลวิส เหมือนจะเป็นจุดอ่อนที่นำไปสู่ชัยชนะของพวกเขา จากนั้นไม่นานพาซูสัตว์เลี้ยงของเลวิสก็ได้เจอพวกเด็กๆ และส่งเสียงกรีดร้องเพื่อเป็นสัญญาณให้เลวิสรับรู้ จากนั้นเลวิสก็พุ่งตัวมาด้วยความเร็วสูงทันที ย้อนอดีตไป 13 ปีที่แล้วนะครับ สิ่งที่เลวิสชอบที่สุดก็คือมนุษย์ เขาได้ฆ่ามนุษย์มากมาย และเหลือรอดไว้เฉพาะผู้แข็งแกร่ง เขาโหยหาการต่อสู้ที่แท้จริง และวันนี้ก็มาถึง ย้อนอดีตมาอีกนิดหนึ่งนะครับผม เอมมาดูเหมือนว่าจะเจอจุดอ่อนของพวกปีศาจนั่นก็คือการฟื้นตัวของพวกปีศาจสามารถฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วก็จริง การฟื้นตัวมีขีดจำกัด และเอมมาสังเกตเห็นมือของเลวิสนั้น ตอนที่ยิงเกิลยิง ซึ่งปกติจะรักษาได้อย่างรวดเร็ว แต่มือนั้นเพิ่งจะหายสนิท ตอนที่ตึกพังเมื่อกี้ ดังนั้นพวกเด็กๆจึงคิดว่าการฟื้นฟูน่าจะมีขีดจำกัด หากโจมตีไปเรื่อยๆ ปีศาจก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกัน พวกเด็กๆอาศัยจังหวะพื้นที่แคบๆ ก็นำยิงรักษาระยะห่างจากเลวิสเอาไว้ เอ็มมาก็คิดอยู่ในใจว่าเลวิสไม่สามารถจับกระสุนได้เหมือนเดิม แสดงว่าสิ่งที่พวกเขาคิดและคาดการณ์เป็นความจริง หลังจากนั้นก็กระหน่ำยิงไปสักพัก เลวิสเขาได้รู้ทันทีเลยว่า พวกเด็กๆน่าจะรู้ขีดจำกัดการฟื้นฟูของเขาแล้ว จึงพังกำแพงออกไปด้านนอก แต่ทว่าด้านนอกนั้นก็มีพี่ชายที่อยู่บนหลังคาก็นำยิงต่อ พาซูได้เกิดความกลัว เลวิสก็ได้ปลอบมัน ทันใดนั้นมีเศษบ้านพุ่งเข้ามาหาเลวิส แต่เขานั้นก็สามารถหลบได้ ชายที่อยู่ตรงหน้าของเลวิสนั่นก็คืออดัม อดัมเขาขว้างบ้านทั้งหลังใส่เลวิส จากนั้นก็มีเสียงตะโกนจากไวโอเลต ลงมือเลย อดัม อดัมได้พุ่งเข้าไปต่อยเลวิสอย่างรุนแรงทำให้เขานั้นลอยอยู่กลางอากาศ และแขนเขานั้นยังหักอีกด้วย จากนั้นทุกคนก็ได้กระหน่ำยิงในระหว่างที่เลวิสลอยอยู่กลางอากาศ แต่ทว่าเลวิสก็สามารถเลี่ยงกระสุนไม่ให้โดนจุดสำคัญได้ จากนั้นพวกเด็กๆก็โจมตีต่อไป เลวิสคิดถึงเรื่องเก่าๆในอดีต ว่าบางทีอายุก็เป็นอุปสรรคสำหรับเขาไปแล้ว ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาน่าจะฟื้นฟูได้รวดเร็วกว่านี้ แต่ถึงยังไงเขาก็จะไม่ยอมตายที่นี่โดยเด็ดขาด ทันใดนั้นเขาพุ่งไปเล่นงานไวโอเลตด้วยความเร็ว แต่มาก็เขวี้ยงระเบิดแสงมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เลวิสนั้นรู้ทัน จึงป้องกันเอาไว้ได้ แต่พวกเด็กๆก็โจมตีต่อไป ณ ตอนนี้ปราสาทตาของเขานั้นยังไม่หายดี เขาฟังจากเสียงต่างๆ และคาดเดาวิถีกระสุนเพื่อหลบมัน แม้กระทั่งคาดเดาจำนวนคน จากนั้นเขาก็เริ่มจากการกับอดัมก่อนโดยพุ่งเข้าไปเล่นงาน และการโจมตีเต็มแรงทำให้อดัมนั้นกระเด็นไปโดนบ้านจนเสียหายอย่างหนัก และมีพี่ชายที่เสียการทรงตัวอยู่บนหลังคา และเขาอาศัยจังหวะชุลมุนนั้นพุ่งเข้ามาแทงท้องของเอมมา เลได้นึกถึงเรื่องในอดีต คนสำคัญที่สุดทั้งสองของตน นอร์แมน เอมมา เขาจึงช็อกมากที่จะเสียเพื่อนทั้งสองคนไป ทุกคนต่างช็อกไปตามๆกัน การต่อสู้ได้ดำเนินต่อไป เอมมาที่กำลังจะตาย เขาได้เห็นภาพของลูคัสและพี่ชายในอดีต ความโศกเศร้าเสียใจเสียเพื่อนไป ความตายของมนุษย์ และในระหว่างที่เอมมากำลังจะยอมแพ้ก็ได้ยินเสียงของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครอบครัวของตน มาให้กำลังใจอยู่ข้างๆ น้องฟิลก็ยังคอยเธออยู่ที่ House ซิสเตอร์โคเน่ผู้เสียสละ และในที่ตัวเอมม่ากำลังหล่นลงไปยังก้นบึ้งแห่งความตาย นอร์แมนก็ได้พาเธอขึ้นมาอีกครั้ง และมีมือปริศนายืนมาเพื่อรับตัวเอมม่า นั่นก็คือมาม่าอิสเบลล่า และบอกให้เธออย่ายอมแพ้ เอมมาลุกขึ้นยืนอีกครั้ง ทุกคนนั้นได้กระหน่ำยิงเลวิส เอมมาก็ได้ใช้ปืนที่เลเลือกให้ที่ shelter ยิงใส่เลวิส แต่ทว่ามีกระสุนบางอย่างไม่เหมือนกัน กระสุนนั้นคือกระสุนแสงทำให้เลวิสไม่สามารถมองเห็นได้อีกครั้ง และโดนการโจมตีไปเต็มๆ พี่ชายก็ได้อาศัยจังหวะนั้นยิงปิดชีพเลวิสเข้าไปยังดวงตาเต็มๆ จบสงครามกับปีศาจด้วยชัยชนะของมนุษยชาติ นิกเกอร์เข้าไปดูอาการอดัม แต่ทว่าเขานั้นไม่เป็นอะไรเลย เลก็เริ่มสงสัยในตัวเขา เอมม่าโล่งอกที่ไม่มีใครเป็นอันตราย จนสุดท้ายเขาได้สลบไป นิกเกิลรีบวิ่งมาในฐานทัพลับด้วยความดีใจ และประกาศชัยชนะของพวกเรา ทุกคนดีใจมากที่อิสรภาพได้มาถึงแล้ว แต่ทว่าอาการของเอมม่านั้นเจียนตาย พี่ชายได้แบกตัวเอมม่าเข้ามา ลูคัสและพี่ชายได้พบกันอีกครั้ง เขากอดกันด้วยความดีใจ แต่นั้นก็ไม่ใช่เวลาดีใจที่ได้พบกัน เพราะอาการของเอมม่าและเปเป้ยังแย่ลงไปทุกที ในระหว่างที่กำลังจะรักษาเอมม่ายาก็ได้หมดลง เลเลยคิดว่าต้องนำตัวกลับไปรักษาที่ shelter เพราะที่นั่นมียาเหลือ และเลก็จะทำทุกวิถีทางไม่ให้เอมม่าตาย ในตอนแรกโอลิเวอร์บอกให้ทิ้งพวกเขาเอาไว้และรีบพากันไปรักษาตัวเอมม่าแต่ลูคัสนั้นไม่สามารถทิ้งลูกๆของตนให้อยู่แบบนี้ได้ และอีกอย่างเอมม่าคงไม่ชอบแน่ๆที่จะสละคนอื่นเพื่อตนเอง ดังนั้นทุกคนต้องรอดไปจากที่นี่ให้หมด และแผนลับที่ลูคัสได้บอกกับนิเกิลนั้น ก็คือระบบทำลายตัวเองของสถานที่แห่งนี้ นิเกิลได้ไปสั่งให้เริ่มทำงาน และทุกคนก็บุกปราสาทของบายอนออกไปจากที่นี่ เหมือนโกลดี้พอนอยู่ใต้ปราสาทของบายอนนะครับ และแล้วสถานที่แห่งนี้ก็ได้ถูกทำลายลง แต่ทว่าศพของเลวิสก็ได้หายไปแล้ว จากนั้นพวกเขาก็ได้รีบออกเดินทางกลับ shelter ตัดมาที่ฝั่งของ shelter บ้างนะครับ ในระหว่างที่พวกเอมมาออกไปจาก shelter เวลาก็ได้ล่วงเลยไปเป็นเวลา 6 วันแล้ว กิลดาก็เป็นห่วงพวกเอมมากับเรมาก และในตอนนั้นประตูทางเข้า shelter ก็ได้เปิดออก พี่ชายแบกเอมมาที่บาดเจ็บสาหัสกลับมา กิลดาเห็นดังนั้น จึงรีบวิ่งไปเอาปุ่มระเบิด shelter แห่งนี้มา เพราะในตอนที่เขาจะออกเดินทางนะครับ กิลดาก็ได้บอกกับพี่ชายว่า ยังไงก็ต้องพาใครคนใดคนหนึ่งกลับมา เพราะกิลดากลัวพี่ชายหักหลัง และฆ่าพวกเด็กๆกลางทางนะครับ พี่ชายทำหน้าตาตกใจมาก แต่สุดท้ายก็ลงเอยกันด้วยดี แล้วเด็กทุกคนก็รีบรักษาเอมมา ตัดไปอีกฝั่งนะครับผม ดูเหมือนว่าพวกเขาจะแยกเป็นสองกลุ่ม คือพี่ชายกับเอมมาให้ใช้ทางลัดเดินทางมาแค่1วันก็ถึง shelter แต่มีอันตรายรอบๆ และเด็กๆที่เหลือเดินทางมายังเส้นทางปกติ พวกเด็กๆนั้นเป็นห่วงเอมมามาก เพราะพวกเขานั้นอยากตอบแทนบุญคุณเอมมา พอถ้าไม่มีพวกเธอ เขาก็ไม่สามารถออกจากที่นั่นมาได้ และเป็นอิสรภาพเหมือนที่เป็นอยู่ตอนนี้ เวลาก็ได้ล่วงเลยผ่านไป เอมมาลืมตาตื่นขึ้น พวกเด็กๆทุกคนมารอต้อนรับเอมมาด้วยความดีใจ เอมมานั้นได้หลับไป4 สัปดาห์ จากนั้นเขาก็ได้ถามชื่อพี่ชายอีกครั้งตามสัญญา พี่ชายนั้นมีชื่อว่ายูโกะ แต่สถานการณ์นั้นยังไม่ดีทุกอย่าง เพราะแซนดี้กับพอลลายังอยู่บนเตียง และหลังจากนั้นเขาก็ให้สมาชิกทุกคนเริ่มจัดการประชุมและวางแผนต่อไป อย่างแรกเขาให้เด็กๆที่เหลือได้ทราบข้อมูลทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์กลับไปยังโลกมนุษย์ คุณวิลเลียมมิโนวาและอีกมากมาย จากนั้นเอมม่าก็คิดแผนต่อไปที่จะช่วยพวกเด็กๆ ไม่ใช่แค่น้องฟิลที่เกรดฟิลดังนั้นทางเลือกนั้นก็คือจะต้องไปที่กำแพงทั้ง 7 ที่มูซิก้าเคยบอก และข้อมูลในปากกาบอกว่าที่กำแพงทั้ง 7 จะมีสิ่งนั้น ขอเรียกแทนชื่อนี้ว่าสิ่งนั้นนะครับ เพราะว่ามันอ่านไม่ออกนะครับ ผู้อยู่เหนือกว่าปีศาจทั้งมวล และร่างพันธสัญญาใหม่ขึ้นมา และว่าคุณลาเมลนั้นก็ไม่เคยพบและเคยเห็นกำแพงทั้ง 7 เลย แต่นั้นก็เป็นวิธีเดียวที่ดีที่สุดในตอนนี้ เอ็มมาถามทุกคนว่าจะไปด้วยกันไหม ทุกคนตอบทันทีเลยว่า เอาด้วย ไม่ว่าเอมมาจะทำอะไร เขาก็จะเป็นกำลังให้เอมมารวมไปถึงคุณยูโกะด้วย ณ ป่าแห่งหนึ่ง มูซิก้ารู้สึกว่าจะได้พบกับเอมมาอีกครั้ง ที่ศูนย์วิจัยลับแลมตา นอร์แมนทำหน้าตาจริงจัง ปีเตอร์ราที เขาได้ส่งคนไปตรวจสอบพื้นที่โกลดี้พอน แต่สิ่งที่เขาได้ยินคือ ปีศาจทุกตนตายหมด ปศุสัตว์ไม่พบผู้เสียชีวิตเลย เขาจึงให้ทหารออกสำรวจโดยรอบ และหาพวกที่หลบหนี ย้อนอดีตไปเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว ปีเตอร์ราทีนั้นสั่งฆ่าผู้ทรยศที่ให้ความช่วยเหลือกับพวกเด็กๆที่โลกมนุษย์ ตัดฉากมาปัจจุบันนะครับ ทหารได้พบ shelter แล้วและลงไปสำรวจ แต่ที่แห่งนี้กลับว่างเปล่า เพราะมันเป็นของปลอมนะครับที่สร้างเอาไว้หลอกครับ 6 โมงเช้าเสียงนาฬิกาปลุกจากกระทะได้ดังขึ้น นี่ก็คือกิจวัตรประจำวันหลังจากที่ล่วงเลยเวลาไปกว่าครึ่งเดือน ทุกคนก็ได้มาทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างมีความสุข ภายใน shelter แห่งนี้ ทุกคนก็มีหน้าที่เป็นของตัวเอง ย้อนอดีตมานิดนึงนะครับ1 สัปดาห์ก่อน พวกเด็กๆนั้นก็ได้พบห้องลับ โดยที่นั้นมีโทรศัพท์ปริศนาอยู่ พวกเด็กๆก็ได้มีการถกเถียงเกี่ยวกับโทรศัพท์นี้ว่า มันจะเป็นของผู้สนับสนุนหรือเป็นกับดัก เพราะบางทีผู้สนับสนุนนั้นได้ตายไปหมดแล้ว เพราะขนาดคุณราเมลนั้นยังบันทึกเสียงไว้ตั้ง 15 ปีที่แล้ว ปีแอร์เขาได้คุยกับทหารของเขา เขาคิดว่ายังมีคนให้ความช่วยเหลือกับพวกเด็กๆ แต่พวกเราจะทำตามแผนคือ ให้พวกเด็กๆได้พบกับผู้ทรยศและกำจัดมันไปพร้อมกัน เสียงโทรศัพท์ได้ดังขึ้นมีผู้ช่วยเหลือติดต่อเข้ามาแต่เขาใช้รหัสหมอแทนการพูดปกติโดยมีใจความสำคัญว่าตอนนี้ไม่สามารถพบได้ปีเตอร์ราทีคือศัตรูพวกเธออยู่ในอันตรายอย่าออกไปจากที่นั้นพวกเราจะไปพบเธอเอง เลลูคัสเอมมา ได้พูดคุยกันและวางแผนที่จะต้องให้มีการจัดเวรยามเฝ้าโทรศัพท์ตลอดเวลาและจะต้องสอนภาษามอสให้พวกเด็กๆด้วยแต่สิ่งที่คุณมิเนวาบอกให้ตามหากำแพงทั้ง7นั้นพวกเขาได้เริ่มหาข้อมูลแต่ทว่าข้อมูลนั้นกลับทำให้พวกเขางงเป็นอย่างมากพอเป็นคำใบ้ จงค้นหากลางวันและรุ่งอรุณในดวงตาแห่งมังกรคูวีทีดาลามุ่งตรงไปสู่ทิศเหนือ10ไมล์จากนั้นทิศตะวันออก10ไมล์จากนั้นไปทางทิศใต้10ไมล์จากนั้นไปทางทิศตะวันตก10ไมล์มุ่งสู่ฟากฟ้า10ไมล์มุดลงดิน10ไมล์คุณจะค้นพบสิ่งที่คุณตามหาซึ่งตั้งอยู่ที่พวกเรายกเว้นพวกเขานามนั้นคือกำแพงทั้ง7พวกเด็กๆก็งงกับคำใบ้พอถ้าไปตามที่คำใบ้นั้นบอกมันก็จะกลับมาจุดเริ่มต้นแต่พวกเขานั้นเคยได้ยินชื่อมังกรคูวีทีดาร่ามาก่อนย้อนอดีตนิดนึงนะครับก่อนที่จะออกไปจาก shelter ครั้งก่อนเลได้พบหนังสืออะไรบางอย่างเลยให้กิลดาถอดรหัสไว้รอตอนที่พวกเขากลับมาผลสรุปก็คือหนังสือเล่มนี้เป็นไดอารี่ของตระกูลราธีเมื่อ 1,000 ปีก่อนและมีส่วนที่สำคัญในอย่างหนึ่งคือมังกรคูวีทีดาร่ากิลดาบอกว่าเป็นสถานที่ที่มีอยู่จริงและอยู่บนแผนที่แต่พอเปิดแผนที่มีใครบางคนเขียนพิกัด D 528-143 ซึ่งเป็นพิกัดที่ใกล้จากที่นี่มาก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการปกป้อง shelter แห่งนี้เอ็มมาแนะนำว่าให้ค้นหาเป็นกลุ่มเล็กๆถ้าคนเยอะจะเป็นจุดสนใจดอนคิดอยู่ในใจว่าเขาน่าจะไม่ถูกเลือกเพราะน่าจะต้องใช้คนเก่งแต่ว่าผู้ที่จะต้องไปคือเอ็มมาเรดอนกิลดาทั้งคู่ตกใจมาก พี่ยูโกะรู้สึกประหลาดใจนะครับที่เลือกเฉพาะเด็กๆไปแต่มาก็บอกว่าการปกป้อง shelter แห่งนี้ก็สำคัญดังนั้นคงจะดีกว่าถ้าคุณอยู่ที่นี่เพื่อปกป้องที่แห่งนี้และอีกอย่างดอนกับกิลดาเป็นพรรคพวกที่เชื่อมือได้พอทั้งสองได้ยินเช่นนั้นร้องไห้ออกมาเลยนะครับกิลดาเขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมากเพราะปกติเขาคิดอยู่เสมอว่าเขาอยู่ที่นี่เขาก็ช่วยพวกเอมมาไม่ได้มากนักแต่ตอนนี้พวกเราสามารถยืนเคียงข้างได้แล้วและจะทำเต็มที่แต่ด้วยความเป็นห่วงของพี่ยูโกะจึงบอกให้ไวโอเลตแล้วก็แชงไปด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นพวกเด็กๆก็ได้เตรียมตัวออกเดินทางและอำลาครอบครัวของพวกเขา ตัดฉากมาที่น้องฟิลนะครับ เวลาก็ได้ล่วงเลยไป 2 เดือนแล้ว หลังจากที่เกรทฟิลเฮาส์หมายเลข 3 ถูกไฟไหม้ เด็กๆที่เหลือก็ได้ถูกแบ่งไปยัง4 เฮาส์น้องฟิลก็ไม่เคยเจอกับมาม่าอิซาเบลล่าอีกเลย เขาได้มีมาม่าคนใหม่ ชีวิตใหม่ และเพื่อนๆน้องๆครอบครัวใหม่ที่ใจดี แต่เด็กๆที่อยู่ที่นี่เขายังไม่รู้เรื่องโลกภายนอก ปีศาจและยังคิดว่าที่นี่ก็เป็นบ้านเลี้ยงเด็กเหมือนปกติ ดังนั้นเขาจึงเข้าใจความรู้สึกของเลและก็นอร์แมนที่ต้องรับรู้ความจริงเพียงคนเดียว น้องฟิลนั้นเกิดคำถามมากมายว่าพวกเอมมาจะปลอดภัยดีหรือเปล่า แต่ตนนั้นก็จะอดทนเพื่อรอให้พวกเอมมามาช่วย แต่หากมีอะไรที่ทำให้ล่าช้า ฉันก็จะพาทุกคนออกไปจากที่นี่เอง ต่อมามีแขกสุดพิเศษมาเยี่ยม นั่นก็คือแอนดรู แอนดรูก็คือทหารของปีเตอร์นะครับเผื่อใครจำไม่ได้ ได้เข้ามาคุยกับน้องฟิล ตัดฉากไปทางพวกเอมมานะครับ พวกเขานั้นได้เดินทางมาถึง A09-03 ไวโอเลตได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง ดอนเลยตอบไปว่าอาจจะเป็นเสียงแม่น้ำ แชงเลยสงสัยว่า นายสามารถบอกตำแหน่งได้โดยไม่ได้ดูแผนที่เลยหรือ ฉันจำมันได้ ดอนตอบด้วยน้ำเสียงปกติ เพราะเรให้ดอนกับกิลดาจำแผนที่ในหนังสือโบราณและแผนที่อื่นๆในห้องเก็บของทั้งหมด แชกรู้สึกประหลาดใจมาก แต่เลบอกว่าถ้าเทียบกับการสอบประจำวันนี่มันง่ายมากๆเลยนะ จงจำแผนที่นี้ใน 10 วินาที ไวโอเลตถึงกับอุทานว่าเกรซฟิลนี่น่ากลัวจริงๆ แล้วพวกเขาก็ได้เดินทางต่อไป และในระหว่างที่พวกเขานั้นได้อธิบายให้ดอนกับกิลดาฟัง หากเจอปีศาจให้รีบซ่อนและรีบหนีไป แต่หากโดนเจอตัวก็ต้องรีบกำจัดก่อนที่มันจะเรียกพวกพ้องมันมา และแล้วพวกเขาก็ได้เดินทางต่อไปจนถึง D528-143 คูวิธีดาร่า ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Promised Neverland ภาค 3 นะครับผมต่อไปก็จะเป็นการเริ่มภาค 4 นะครับ D528-143 มังกรคูวิธีดาร่าก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับผมก็สามารถเป็นกำลังใจให้พวกเด็กๆ แล้วก็อาร์คในการทำคลิปต่อไปนะครับผมก็ ขอแค่กดไลค์คอมเมนต์พูดคุยกันก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้อาร์คมากๆเลยนะครับผมสำหรับใครที่อยากสนับสนุนนะครับอาร์คจะทิ้งลิงก์ donate ไว้ให้นะครับผมก็5 บาท 10 บาทก็มีความหมายในการทำคลิปต่อไปกับอาร์คมากๆเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมนะครับภาคต่อไปมา เร็วแน่นอนครับ